ในหน้าที่ 142 เขียนคำอ่านระบายสีเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นตัวเศษ อันนี้เป็นตัวส่วน อันนั้นก็อ่านว่าเศษ2ส่วน3 เห็นไหมครับ เศษ2ส่วน3 วิธีการระบายก็คือ จะต้องแบ่งออกเป็น 3 ส่วน 1 2 3 แล้วระบาย2ชิ้น 2 ส่วนนะครับ เราเรียกว่าระบายไม่ครบนะครับ ระบายเป็นเศษอยู่ 2 ชิ้นนะครับ จากทั้งหมด 3 ชิ้น อ่านว่าเศษ2ส่วน3ครับ เศษ4ส่วน4นะครับ ก็คือแบ่งเอาไว้เป็น 4 ชิ้นครับ ระบายเอาไว้ทั้ง 4 ชิ้นนะครับ ระบายเศษเอาไว้ 4 นะครับ จริงๆจะไม่ได้เป็นเศษแล้วนะ เต็มช่องพอดีครับ แต่ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็ต้องอ่านเป็นเศษ4ส่วน4อยู่นะครับ ก็ต้องอ่านทั้งหมดนะครับ ข้อที่ 8 ครับ มีทั้งหมด 7 ชิ้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 ครับ ระบายเอาไว้แค่ 5 นะครับ 1 2 3 4 5 อ่านว่าเศษ5ส่วน7ครับ ข้อที่ 9 ระบายเอาไว้ 3 จากทั้งหมด 9 ระบาย 3 เห็นไหม จากทั้งหมด 9 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อ่านว่าเศษ3ส่วน9ครับ และข้อที่ 10 ครับ มีทั้งหมด 10 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ระบายเอาไว้กี่ชิ้นครับ 2 ชิ้นครับ 2 ชิ้นติดกันก็ได้นะ หรือ 2 ชิ้นตรงนี้ หรือ 2 ชิ้นตรงนี้ก็ได้ ให้ระบายเอาไว้แค่ 2 ชิ้นนะครับ อ่านว่าเศษ2ส่วน 10 ครับ หน้าที่ 142 ก็จบแค่ตรงนี้ครับ